ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมมี stream ทุกวันที่ Nimo TV นะครับ เริ่มตั้งแต่เวลา2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมจะ stream เกม Roblox Roblox และก็ Roblox นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย วันนี้เราจะมี reaction fan art แล้วนั่นเองโอ้คนอย่างกูเนี่ยนะมี fan art อะ fan art ต่อมานะฮะมาจากน้องสุวิทย์อันนี้เหมือนจะมาจากเกม The Mimic นะฮะโอ้โหมึงดูตัวกูเลยเหี้ยน่ากลัวชิบหายเลยคืนนี้กูจะไปฆ่าผีหรือว่าไงแน่ชิบหายนะครับผมไอ้เหี้ยนี่ผีเหรอเนี่ยฮะมันเหมือนกิกี้อ่ะโอ้เดี๋ยวผมอ๋อประมาณแบบว่าถ้ามันอยู่ต่อหน้าเราเนี่ยมันก็เป็นได้แค่กิกี้แล้ววะอะไรประมาณนี้ป่ะคือ character เวลากูเล่นเกมผีก็จะประมาณนั้นนะครับผมซึ่ง ปกติเขาจะมี six pack เนี่ยอันนี้กูจัดให้เลย8แพ็คไปดิโอ้โหดูกล้ามขานั่นสิครับ คือแม่งขัดแย้งกับตัวจริงกูมากเลยนะทุกวันนี้ one pack นะครับผมนี่เหมือนจะมีเครดิตช่อง YouTube ด้วยนะฮะนูเปอร์นะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปดูกันแล้วกันอันต่อมานะฮะมาจากน้อง NNV2 ยังไงวะให้มันทำยังไงวะโอ้โหนี่กำลังครุ่นคิดนะครับกำลังคิดว่า วันนี้เราจะอัดคลิปอะไรดีนะ วันนี้เราจะ stream late สักกี่นาทีดีนะ คือแม่งวาดมาแบบไอ้เหี้ยกะให้เป็นมีมเลยอะแล้วนี่คืออะไรอะ ลายเซ็นเขาเหรอฮะน่าจะใช่นะคือจริงๆรูปที่วาดกันทุกคนมาเนี่ยผมว่ามันน่าจะชัดนะครับผมแต่ว่าพอเปิดในเฟซเนี่ยมันแบบมันดูไม่ชัดอ่ะเหี้ยมันต้องเปิดในโทรศัพท์แล้วกูก็ต้อง save เข้าคอมอะไรเงี้ยเหี้ยมันลำบากนะฮะเราก็ไปกันอย่างนี้เลยแล้วกันอันต่อมานะฮะมาจากน้องเบสนะฮะแน่มึงมาอีกแล้วไอสัตว์หุ่นน่ากลัวเนี่ยนะครับรอบนี้มาตกปลาด้วยนะครับผมต้องมึงถืออะไรเนี่ยฮะไม้พลองเหรอฮะโอ้โหนี่กูนึกว่ากูเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะครับผมซึ่งโอ้โหนี่คือแม่งปลาหัวฉลามไปแล้วนะไอ้เหี้ยทะลุเลยโอ้อีกตัวนึงกำลังกลัวเลยฮะไอ้เหี้ยกำลังหนีเฮ้ยอะไอสัตว์กูแม่งโหดขนาดนั้นเลยวะไม่คืออย่างเดียวที่แม่งเหมือนตัวละครกูจริงๆในรูปนี้แม่งคือสีผมเว้ยแล้วก็ทรงผมด้วยอะไอ้เหี้ยคือทั้งตาทั้งหุ่นทั้งเกงทั้งที่ปิดตาแม่งคือไม่ใช่เลยอ๋อนี่คือกำลังเข้าสู่โหมดแบบโมโหอะไรอย่างงี้ป่ะโอ้เรียกได้ว่ามีการคิดต่อยอดอันต่อมานะฮะมาจากน้องป๋อแม่เดี๋ยวอันนี้มันคุ้นๆป่าวะเหี้ยมันเหมือนรูปที่แล้วๆเลยอะแต่เหมือนลายเส้นจะไม่เหมือนกันนะอ๋อนี่ครับวาดให้ นี่ไงอันนี้ไงนี่ตัวอ๋อโอเคครับอ๋อน้องเขามีแบบโอ้เยดโดเป็น fan art ใน fan art อีกทีหนึ่งนะคือมันเหมือนกระทั่งว่าฝั่งนี้เป็นริกฝั่งนี้เป็นไทม์นะรูปต้นแบบเขาก็มีไว้อย่างนี้โอ้เยดโดสุดยอดว่ะ fan art ใน fan art อันต่อมานะฮะมาจากน้อง พัทรวดีนะฮะนี่น้องเขาวาดเรากำลังตกปลาอยู่นะฮะวาดโดย map Free Draw 2เป็น map วาดรูป เป็นแอปวาดรูปเหรอหรือว่าเป็น map คือมึงวาดรูปใน map เหรอนี่นะฮะกูกำลังตกปลาอยู่นะฮะ อะไรแกมันจะไม่ใช่ปลาธรรมดาด้วยนะปลาตัวเนี้ย มีอีกรูปหนึ่งนะฮะ อันนี้กูโดนฉลามแดกไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมคือฉลามมึง <laughs> อันนี้มึงพิการแล้วมั้ยเนี่ยว่าถ้ากูเสียเลยเฮียมึงดูตัวกูเด้อ่ะมีอีกรูปหนึ่งนะฮะอ๋อนี่คือกูตายแล้วนะฮะไอ้เฮียนี่มีกรอบรูปนะครับผมเป็น ที่แขวนงานศพโอ้ยเยดโดไอ้เฮียแม่งเรียบเรียง story มาให้กูด้วยอันต่อนี่ไม่เกี่ยวแล้วนะฮะอันนี้น่าจะมีมิกแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เรากำลังวิ่งหนีผีกันอยู่นะฮะโอ้คือผีแม่ง <laughs> ฆ่าคนอื่นแล้วเอามาเป็นอาวุธแล้วตอนเนี้ยไม่มีชื่อนะฮะ คืออะไรวะยังมีอีกอันหนึ่งฮะอันนี้อะไรกันเนี่ยอันนี้น่าจะ All Star หรือเปล่าครับเพราะว่าเหมือนจะมีนารูโตะนะซึ่งวันแบบเล็กมากเลยนะแล้วก็มี Rik Time นะฮะเอ้ยอันนี้มัน Time ลิกนี่ไม่ใช่คืออะไรวะเนี่ยมีอีกอันหนึ่งฮะโอ้อันนี้เป็นกูนะฮะที่ยืนและอันนี้อะไรวะน่ะ All Star All Star อ๋อนี่น่าจะเป็นคอมเมนต์นะอ๋อมีกูกำลัง stream อยู่กำลังแบบ All Star แกวะ All Star แก All Star แกพี่ครับ All Star เลยครับพี่ครับ All Star เลยครับพี่ครับ All Star เลยครับ แล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งฮะอันนี้เหมือนจะมาเป็นมีมด้วยโอ้โหอันนี้ All Star เบื่อเฮ้ยเกมอื่น มีความสุขคือจริงๆก็แอบเป็นอย่างนั้นอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าหลังๆก็เริ่มชินละนะครับคือถ้ากูเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นคนดูก็ลดอะไอ้เหี้ยคือกูต้องทำอาหารแดกไหมล่ะก็แค่ช่วงนี้แหละนะครับช่วงหลังๆเราก็จะมีคอนเทนต์อื่นมาแทรกอะไรกันเหมือนเดิมนะครับก็ใครที่ชอบดูคอนเทนต์แนวอื่นด้วยก็ รอนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเราดองคอนเทนต์ไว้เยอะมากเพราะกูเล่น All Star ตลอดเลยตอนนี้ไอ้เหี้ยรูปต่อมานะครับมาจากน้องรัฐนทัศน์รัฐ นัททาน อ่านผิดขออภัยซึ่งกูอ่านผิดอยู่แล้วแหละ รอบนี้กูมาเป็นนารูโตะนะฮะโอ้นี่มีความใส่กิมมิคความเป็นชุดกูด้วยนะครับผมภาคคานาภาเขียนว่า Rik Time และ K-1999 ชื่อช่องอ๋ออันนี้คือน้องเขาแปะเครดิตแล้ววะเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ยคืออะไรวะเนี่ยงงไปหมดละโอ้โหนี่เอ้ยจริงๆนะผมเดาออกนะว่าน้องเขาเอา reference มาจากภาพไหนอะน่าจะภาพนี้ปะหรือเปล่าวะคือมันนั่นมันน่าจะทำท่าด้วยนะโอ้นะครับผมแต่ด้วยมุมอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนมากอะความแบบคอเสื้อมันนะเนี่ยโอ้นะครับผมเรียกได้ว่ามีความใส่ตัวกูไปในนารูโตะเซียนหกวิถีนะเฮ้ยเท่เท่ไม่เท่ก็แดกน้ำก่อนนะ อันต่อมานะฮะมาจากน้องโอชิมูลจังรีดนะฮะคราวนี้มาธีม All Star แกนะครับผมซึ่งอันนี้เราเป็นนารูโตะเซียนวิถีไปแล้วนะซึ่งผม กูในเกมมันสีบรอนซ์เพื่อนไม่ใช่สีเขียวเฮ้ยคนทำสีเขียวหลายรอบแล้วนะไอ้ห่านะฮะและนี่คือลูกๆนี่คืออะไรฮะถ้วยราเมงเหรอฮะโอ้โหนี่คือมันวาดมันจะกลมมันก็ไม่กลมมันจะรีมันก็ไม่รีนะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นลิกเทพเจ้าแห่งราเมงหรือเปล่าเนี่ยเซียนราเมง6ถ้วยนะฮะมีแต่6วิถีนี่6ถ้วย ดูเสื้อแล้วดูแล้วรู้เลยว่าน้องเขาน่าจะรีบวาดนะคือแบบปื๊ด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 ไอ้เหี้ยได้เสื้อแล้วเรียบร้อยฉลาดนะเนี่ยเรียกว่าฉลาดในการวาดรูปนะวาดรูปยังไงให้ประหยัดเวลาอันต่อมานะครับมาจากน้องนามนะครับหรือน้องนามสักอย่างหนึ่ง รอบนี้เป็น Tower Defense Simulator ใช่ไหมชื่อนี้ป่ะจำไม่ได้แล้วนะครับผมเป็นตัว DJ นะครับผมซึ่งก็เนี่ยเขามีชื่อเกมแปะไว้แล้วนะครับแน่แล้วก็เป็นตัวละครเราไง ตอนนี้กูกลายเป็น DJ ไปแล้วนะฮะไอ้เหี้ย ในเกมกูยังไม่มีตัวนี้เลยโอ้อันนี้น่าจะเป็นวาดมือป่ะแล้วก็ถ่ายรูปเอานะฮะไม่น่าจะวาดในคอมนั้นมันสีไม้ชัดๆเลยนะหรือสีเทียน สักอย่างหนึ่งอะแต่วาดสวยนะโอ้คือแม่งลงสีแบบไอ้เหี้ยดูดิขนาดสีดำมันก็ไม่ดำเว้ยมันมีความเงาสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหน้องเขาใส่ใจมากเลยนะผมนี่เป็นคนที่วาดรูปไม่ได้เลยนะครับวาดออกมาอุบาท อันต่อมานะฮะมาจากน้องชาลัน แซด อันนี้จะเรียกว่า fan art ได้ไหมเนี่ย <laughs> ชิบหายกูไม่รู้จะพูดยังไงอันนี้คือถ้าน้องวาดเองนี่คือแปลว่าน้องแม่งน่าจะวาดรูปเหมือนที่สุดในโลกแล้วนะฮะ <laughs> ไอสัตว์มันแคปมาจากคลิปกูนี่แหละคอนเทนต์ คือมึงมีเนตรวงแหวนแล้วมึงก็ใช้กระสุนลงจักร กุดอันต่อมานะฮะมาจากน้องจำไม่ได้แล้วแต่นอกลับมาสู่เกมตกปลาอีกแล้วพูดแต่อันนี้ลงสีสวยมากเลยนะลายเส้นแม่งก็สวยด้วยนะครับผมคืนนี้กูแบบตกปลามาเรียบร้อยแล้วนะฮะได้ตังค์มาแล้ว อุ้ยชอบอ่ะชอบลายเส้นมากเลยคือหน้าแม่งมันดูมีความสแวักแก๊กไอ้เหี้ยคือตัวละครในเกมกูพยายามจะทำให้สดใสนะแต่น้องๆก็เอามา create กันแบบบางทีก็ตลกไปเลยบางทีก็บ้าไปเลยแต่อันนี้ผมชอบนะไอ้เหี้ยมันมีความขรึมอ่ะว่ายังไงน้องสาวน้องพ่อมึงอ่ะ อันต่อมานะฮะมาจากน้องธีรพงศ์โอ้ผมบอกเลยว่าน้องคนนี้แม่งส่งมาเยอะที่ผายนี่ครับอันแรกนะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่าอันนี้เนี่ยแทบจะเป็นอันที่ผมชอบที่สุดแล้วนะผมชอบลายเส้นน้องคนนี้มากเลยนะคือลายเส้นมันดูไม่มีอะไรเลยเว้ยแต่ว่าแบบไอ้เจ้ามันสวยอ่ะมันสวยมากเลยนะ ไม่รู้จะอวยยังไงละน้องคนนี้เอาจริงนะครับผมคืออันนี้ก็จะเป็นน่าจะลายเซ็นน้องเขานะโอ้นะครับผมนี่คือเอาสีธีมของปีนี้เรามาด้วยนะครับก็คือสีเขียวชมพูนะครับผมซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะคือรูปนี้ก็เป็นมัดคอตกูยืนก็โง่นะครับ present ช่องตัวเอง ริกไทม์โอเคป่ะสัตว์อันนี้ก็เป็นรูปต่อไปนะครับผมซึ่งอันนี้คนวาดคนเดียวกันนะนะครับผมซึ่งเนี่ยดูดิลายเส้นเขามีความเป็นเอกลักษณ์มากคือแบบถ้าสมมติดูรูปเมื่อกี้มานะครับผมเราก็ไปหาอะไรทำแป๊บหนึ่งแล้วก็เห็นรูปนี้คือดูลายเส้นมันรู้เลยว่าแม่งคนวาดคนเดียวกันเว้ยนะครับผมซึ่งอันนี้เหมือนจะเป็นมีมนิดนึงด้วยคนดูเนี่ยพิมพ์มาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวเว้ยลิกมันไม่ไหวผมว่าผมไหวนะ นะครับผมอันนี้ก็น่าจะ All Star แน่นอนนะครับผมเพราะว่าช่วงแรกๆที่ผมเล่นเนี่ยผมแม่งลองผิดลองถูกเยอะมากนะครับเด็กแม่งก็บอกว่าอันนี้มันไม่ได้อันนี้มันไม่ได้แต่เฮ้ยกูลองนะครับผมซึ่งบางทีก็ได้นะครับบางทีก็ไม่ได้จริงๆแหละมันคือการทดลองอ่ะกูเป็นพวกที่ไม่ค่อยชอบดูคลิปให้ความรู้ไงกูชอบลองผิดลองถูกเองอ่ะอันต่อมานะฮะซึ่งก็เนี่ยมึงดูลายเส้นไอ้เหี้ยคือมันมีความเสมอต้นเสมอปลายมากนะครับผมถึงแม้ว่าน้องเขาจะวาดกูไม่เหมือนกันเลยในแต่ละรอบนะครับผมแต่ว่าดูลายเส้นก็คือรู้อ่ะช่องแชทนะฮะบอกว่าพี่ครับเล่น All Star หน่อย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  ใช่ครับ แรกๆกูเป็นอย่างนั้นเลยแต่ทุกวันนี้เริ่มชินนะครับผมเล่นๆไปก็ ถือว่ามันไลฟ์อ่านแชทไปแล้วกันอันต่อมานะฮะอ๋อนี่น้องเขาวาดหลายเกมด้วยนะครับอันนี้เรามาเกมตกปลากันบ้างนะครับผมโอ้โหแล้วมึงดูถูกกูมากเลยนะ damage กูหนึ่งเองเหรอไอสัตว์แม้แต่พระอาทิตย์ยังหน้าบึ้งเลยแบบ damage มึงแค่นี้เนี่ยมึงกลับไปตกปลาเถอะโอ้ซึ่งหน้าตอนนี้นี่คือกูเหวอไปแล้วเรียบร้อยนะฮะแบบอ๋อไม่ damage หนึ่งอย่างนั้นเหรอมึงตาย